สวัสดีนะครับทุกคน วางนู่นได้เลยครับพี่หนูนา เป็นยังไงบ้างใครที่ดูละครจบแล้วบ้าง ขอเสียงหน่อย เรามาตอบคำถามกันดีกว่า
อี คุณภูวันนี้หลายอารมณ์เนาะ
วันนี้ก็เยอะนะครับ เป็นทั้งดราม่าจัดนะครับ แล้วก็เป็นทั้งหมีภู คือไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรกันแน่นะครับ
เออใช่ใช่
ระบุพันธุ์ไม่ถูก หมายังรู้ว่าพันธุ์อะไร อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้
ตกลงคุณเป็นหมาหรือคุณเป็นหมี
เป็นหมีหน้าหมา
เหรอ
หมีหน้าหมา
ว้า
<coughs> สวัสดีนะครับ
ว
คุณเกต
ดึกไปไหมคะเนี่ย
เกตมณี ชัยศิริ คุณไคเทียน เนทพฤกษา เนทดูอยู่ใช่ไหมครับ ไหนบอกว่านั่งทำงานในพี่อยู่ไง ให้พักได้นะตอนนี้ <coughs> ได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับ ถ้าใครได้ยินเสียงช่วยบอกหน่อยนะ วันนี้ก็ละครสนุกมากนะ จริงๆก็อยากจะบอกว่าในฐานะคน
ใช่
ทำงานละครมาเนี่ยไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้มีโอกาสดูเลยครับ เพราะตอนที่ปกติเวลาถ่ายเราก็จะถ่ายกันแบบค่อนข้าง ใช้เวลาแล้วก็ทุกอย่างรีบไปหมด เราก็เลยไม่ได้เห็นงานว่าเป็นยังไงบ้าง พอมาดู มาเห็นงานก็รู้สึกหายเหนื่อยแทนทีมงานนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ในนักแสดงเนี่ยคนที่เหนื่อยที่สุดคือทีมงาน เพราะเขาต้องเตรียมทุกอย่างเบื้องหลัง เตรียมเรื่องบทจัดการทุกอย่างให้มันพร้อมเรามีหน้าที่แค่ present นะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณแทนทีมงานทุกๆคนนะ แล้วก็หวังว่าจะหายเหนื่อยกันทุกๆคนนะครับ นะ
นางเอกกวนดีสวัสดีค่ะพี่นายพี่อ้ำนอนดึกจัง <laughs> ใช่ค่ะพี่อ้ำชอบ Live ดึกตลอดเวเลย
ฮะ เอาเรา
ที่หลังก็ก่อนละครออนบ้างดิ
midnight ไก่ตอนนะครับ midnight live
โอ้หลายสารพัดสัตว์
midnight live เดี๋ยวเรา
นี่กว่าจะได้อาบน้ำนอนอีก
จะไลฟ์กันตอน 2 ทุ่มโอเคไหมครับ
ฮะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าละครเรื่องนี้พอดูไปดูมามันก็จะ มีสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเราปัจจุบันนี้เยอะมากเลยนะครับ
อะไรคะ
คือจริงๆหลายคนบอกว่ามัน มีความรุนแรงในหลายๆฉาก แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตอนก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ย ได้เห็นบทใช่ไหม ก็ได้ถามกับผู้กำกับ ถามกับพี่แอ๊ะกับหมอกล้องว่า เอ้ย เอาจริงหรือเปล่า มัน ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะแรงนะแต่ว่าเรามองว่า
อืม
สิ่งที่เราอยากจะทำให้เห็นน่ะ คืออยากให้รู้ถึงปัญหา ของคน เราอยากให้รู้ถึงปลายเหตุไงว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิตแต่ละคนเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นหรอก แต่ว่าปลายเหตุอ่ะ มันเป็น สิ่งที่มันเกิดปัญหาให้กับคนอื่นๆยังไงบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเรามองว่า ชีวิตในวัยเด็กของทุกคนเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่า อย่างตัวละครของสุริเยน มีบาดแผลที่มันเรียกว่า
ทั้งบาดแผลทางกายและบาดแผลทางใจ
เด็กๆน้อยคนนักอ่ะ ใช่ที่จะได้เจอเพราะฉะนั้น แล้วเราก็เชื่อว่า เราทุกคนเองเติบโตมาเนี่ยเราเติบโตมาจาก ความทรงจำ แล้วก็ทุกอย่างต่างๆในวัยเด็กมันหล่อหลอมให้เรามาเป็นแบบนี้คนอาจจะเป็นคนขี้กลัวคนนู่นนี่ต่างๆมันก็มาจากวัยเด็กนั้นเพราะฉะนั้น มันก็เลยอยากให้
ตอนเด็กๆน่ารักอะดิ โอ๊ย
เด็กๆไม่มีปมเหรอครับ มีเด็กๆมีปมครับไม่ชอบเรียนหนังสือ
ตลกเหอะน่าเกลียดไม่เคยอ่ะ มันแค่ขี้เกียจเรียน
ตั้งใจเรียนนะครับ
แค่ขี้เกียจเรียนนิดหน่อยตอนเด็กๆมันธรรมดาขี้เกียจลุกขึ้นไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ย
แล้วเวลาสอบทำไงครับเวลาสอบ
เออ เวลาสอบก็สอบตามปกติสิคะ
<laughs> อ่านหนังสือตั้งใจขยันมากใช่ไหมครับ
ลอกค่ะ
ลอกเหรอครับ
เน้นลอกเป็นหลักค่ะ
อ๋อคือ
คอยาวเป็นละหงเนี่ยเพราะว่าลอกเลยนะคะตอนเด็กๆเนี่ยต้องให้ข้อดีของการลอก
เดี๋ยวก็ พี่นัทเนี่ยเป็นคนตั้งใจเรียนหนังสือมากนะครับแล้วก็
พอแล้ว โอ๊ย
โอเคครับเราเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ผ่าน
เลิกพูด ทำไมไม่เข้าเรื่องละครเนี่ยมันเรื่องอะไรแล้ว
อ่ะ สนุกมากนะครับคุณหมีภูร้องให้คุณสุริเยนเริ่มแสดงเก่งมากเข้าถึงอารมณ์ร้องไห้ตามเลยพี่นัทดูง่วงพี่นัทดูง่วงตลอดเวลาทุกครั้งที่ไลฟ์พี่นัทดูง่วงมาก
อืม โอ้ยก็มัน5 ทุ่มจะเที่ยงคืนอยู่แล้วอ่ะอันนี้เขาจะดูบอลต่อเหมือนกับประมาณว่าแบบเออนี่เสร็จแล้วอาบน้ำดูบอลแล้วเราล่ะเราก็ง่วงไหม
คืนนี
โอ้ย
้คู่ใหญ่เลย
เยอรมันกับอะไรคะ
เยอรมันกับฝรั่งเศสครับ
เชียร์เยอรมันดีกว่า
เท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่1-0นะ
500 บาทอ่ะ
เอ้ยเขาเรียกเป็นแต้มเขาไม่เรียกเป็นตังค์ไม่เอานะคะการพนันนะคะ500
เออ ฮะ
500เหรอ
เอาทีมอะไรครับ
เยอรมันไง
อ่ะผมฝรั่งเศส
500เอ้ยไม่ใช่ลูก
<laughs> ตกลง
1-0
ไม่เอาใครชนะดีกว่า
เขาชนะสิเยอรมันชนะ
ถ้าชนะได้อะไรครับฝรั่งเศส
เออ
เออ
อะไรอ่ะอันยังเดี๋ยวนอกรอบแล้วกันนึกไม่ออกตอนเนี้ยแต่ไม่เอาเป็นตังค์นะคะ
อืม ได้ครับใครคิดได้แล้วบอกมาด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามีซีดีกันนี้ดีกว่าเดี๋ยวหาให้
ไม่มี
อ้ามีปมมาตอนเด็ก จ <clears throat> ริงๆแล้วอยากจะบอกว่าชีวิตทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันหมดนะจริงๆสิ่งที่อยากให้เห็นไม่ใช่ว่าแบบ คนคนหนึ่ง มีปมมีปัญหาแล้วสามารถ ระบายหรือสามารถ ไปลงที่คนอื่นได้ จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะ บอกในละครนะผมว่ามันคือ เรื่องของวิธีการรักษามากกว่า รักษาการช่วยคนคนหนึ่งถ้าเราเข้าใจเขาจริงๆใช่ไหมครับเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขา ผมว่ามันก็สามารถช่วยได้มั้ง
หืม
ช่วยได้ปะ
อะไรหรอ
2 ทุ่มพอดีนี่5 ทุ่มถึงไปจะมาดึก มาเร็วก็ติดตามจ้า
อืมบางคนเขาไปทำงานดึก
นั่งดูบนรถบัสโชคดีที่เขาเปิดทีวีให้ดูนึกว่าจะไม่ดูซะแล้วสิ พี่นัทดูง่วงอ่ะ พี่นัทง่วงอีกแล้วอ่ะ
ง่วงจริงๆก็ง่วงอ่ะ
พี่นัทอาบน้ำนอนเถอะค่ะขอบคุณมากครับ
ง่วงก็ง่วง
คุณลินลินฤทัยน่ารักค่ะคุณนี้ บทตอนที่เห็นภาพหลอนแม่โสภาสงสารมากเลยค่ะขอบคุณมากนะครับคุณนภัสกมล
อืม ตอนที่พี่อ้ำร้องไห้ที่บาดเจ็บอยู่อ่ะข้างต้นไม้อ่ะ อ่ะบาดเจ็บอยู่
อันนั้นถ่าย กันนานเหมือนกัน จริงๆ
กี่ชั่วโมงคะ
จริงๆละครเรื่องนี้ พอเราได้เห็นแล้วรู้สึกว่า จริงๆละครเรื่องนี้เราถ่ายนานมากนะครับก็ประมาณปีกว่าๆได้ ซึ่ง ด้วยสถานที่ด้วยอะไรต่างๆเราก็จะเห็นได้ว่ามีสถานที่สวยๆมีบ้านของในภูหลังหนึ่งนี่ถ่ายกัน4 location นะครับก็ต้องนับถือทีมงานนะครับ
<laughs>
พี่นัทบัวคือใครคะ เวลาพี่นัทบอกบัวขอไม่ฝากร้าน คือบัวนี่คือร่างทรงของพี่นัทนะครับที่
ก็บวก ใช่ใช่ค่ะ
จะอัญเชิญเข้ามาเวลาที่
เวลาลงไอจีหรือลง Facebook ก็จะแบบบัวก็จะมาหาตลอดเลยเขาก็บอกอย่าฝากร้านเลยอยากให้
เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ชอบเล่นออนไลน์ก็จะชื่อว่าบัว เหมือนกับเป็นนามปากกานะครับหรือร่างทรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทำอะไรไร้สาระไม่ดีก็จะบอกว่าบัว
บัวสวรรค์ อือฮึ
เชียร์พี่แอล FC พี่นัท พี่นัทน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้พี่อ้ำจะแจกซีดีอีฝรั่งเศสเดี๋ยวมันก็ชอบเสมอกันแล้วดวลลูกโทษ
อืม
วันนี้สนุกมากเริ่มรักกันแล้วใช่ไหมณภัทรมันอาจจะไม่เป็นปมสำหรับหลายคน
เอ้ยวันนี้ชอบอันเนี้ย <laughs> ที่ กับอะไรอ่ะกับทนายคุณอะใส่หูกันน่ารักเชียว ที่ตัวเองใส่เป็นหมีภู
ด็อกเตอร์ประสิทธิ์ด็อกเตอร์ประสิทธิ์ส่งหัวใจมาด้วยใช่ไหมใช่ป่ะ ใช่สินี่ไง
อืมมองไม่เห็น
ขึ้นมาปึ้งปึ้งนี่ไงไปแล้วครับสวัสดีนะครับดร.ประสิทธิ์สวัสดีนะครับคิดถึงเสมอนะครับกลับมากรุงเทพแล้วใช่ไหม
ค่ะ อ้วนเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
อ้วน
นี่สิ ระวังขนหมาเข้าจมูกขนหมาไม่เข้าจมูกครับเข้าปาก
อืม
บินว่อนเลยขนหมา
นั่นแหละเราชอบเอามานอนดูใกล้
มองบางมุมคุณนัทหน้าคล้ายๆแมทภีรนีย์ ใช่ครับเพราะว่าหน้าคล้ายๆจริงๆแมทเขาเกิดก่อนมาหลายปี
ๆอืม
ก็อาจจะเหมือนเขาก็ได้นะใช่ไหมครับ
ใช่เป็นน้องสาวฝาแฝดที่
น้องสาว
อืม อ้าวแล้วใช่เป็นอะไรล่ะก็เป็นน้องสิ แมทอะเป็นน้อง
ครับ
ไม่เป็นลูกเหรอ ก็ยังไม่ใช่ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงวัยไม่ถึง
ใช่ครับ เดี๋ยวไปหาซีดีให้ก่อน
อ่อนกว่ากันนิดเดียวเอง เอ่ม อะไรนะมันอาจจะเป็นปมสำหรับหลายๆคน
พี่หนูนา
เสียงสองนะพี่อ้ำอย่าลืมนะคืนนี้เสียงสองส่งท้ายก่อนนอนนิดนึงเสียงสอง <laughs> แล้วพี่อ้ำจะให้ทำอะไรคะจะแจกซีดีแล้วเนี่ย
นี่
โอ้โหอยากได้บ้างอ่ะ นี่ไหนอะไรนี่ดูเด้ โอ้โหนี่สดๆร้อนๆยังไม่แกะเลยนะคะเนี่ยมีเพลงหลอมละลายโตโน่พี่อ้ำใจร้าย
เก็บกดไอ้สัตว์ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางช่อง3ด้วยนะครับเพราะนั้นไปรายการเรื่องเล่าเช้านี้ก็เลยไปยึดเข้ามา
อะไรนี้
ขอเข้ามาเพื่อมาแจก มีเพลงหอมละลาย
ไม่ใช่หลอมละลาย
หลอมละลาย นะครับมีหลายเรื่องเลยนารีริษยา
ก็บอกว่า
ผู้ชายเลือดเดือดคงกระพันนาลีก็มีนะครับถ้าใครดูคงกระพันนาลีอยู่นะตอนนี้นะครับอ่ะ2
ทำอะไรอะคะ
3 4
ห้า
5 inbox เข้ามานะครับ inbox เข้ามาเดี๋ยวผมจะให้น้อง <laughs> ถามว่าอะไรครับให้พี่วิลถาม
อ้าวอยู่ดีมาโยนนี่ก็งานสดตลอดเลย
5 5 5เอ้าในฐานะคนที่ดูละครไง
ถามแล้วอะไรยังไงอะ
ก็เดี๋ยวให้คนที่เขาดูแล้วอยากได้เนี่ย inbox เข้ามา ใน inbox ของ
ตอนหน้า ถ้าใครได้ดู
ฮะ
ตัวอย่างไงเขามีตัวอย่างไงสำหรับ
อืม
อาทิตย์ต่อไปเพราะจะต้องติดตามชมกันอาทิตย์ต่อไปด้วยว่า
ครับ ครับ
ตอนหน้า เรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนถึงไหน
อยากจะบอกว่า ตอนที่ถ่าย
เอานี่ก็เปลี่ยนเรื่องอีกแล้วเอาสักเรื่องให้มันเสร็จๆไปไหม
ที่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถามคุยก่อนนะ
โอ้
ถามตอนหน้าอะไร ตอนหน้าอะไรครับ
ก็พี่อ้ำช่วยคิดดิพี่อ้ำต้องรู้นี่ว่าตอนหน้ามันจะเป็นยังไงพี่อ้ำก็
ตอนหน้าก็ยังเป็นหมีผู้น้อยอยู่ครับ
บอกใบ้หรืออะไรหน่อย
หมีผู้น้อย
อะไร
ก็จะถามคำถามถามว่าอะไรครับ
ข้อคนที่ติดตามตัวอย่างอะตอนต่อไปอะ
ครับ
ก็จำได้ลางๆเหมือนกันแต่ว่าพี่อ้ำถามสิว่าตอนหน้าเนี่ย มันจะเรื่องดำเนินเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ให้ตอบมา หรือว่าพี่อ้ำยังใส่ชุดหมีภูอยู่หรือเปล่าอะไรนี่ก็ว่าไป อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวขอคิดคำถามก่อนนะ
หรือไม่รู้เรื่องเลย วัวก็ยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่
จริงๆตอนที่ถ่ายละครเนี่ยครับ
อ่ะเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะพูดก่อนเดี๋ยวนึกก็ได้แล้วเดี๋ยวบอก
อ๋อ อ๋อโอเค
แจกหมวกหมีชอบชอบจริงๆตอนถ่ายอ่ะก็ได้บอก
ขอหมีเขาไหม
พี่นายว่าพี่นายฉากที่ป้าอุ่นมองหน้าใช่ไหม
อืม
แล้วสุริเยนก็ต้องแบบถามกลับไง
ว่า
ก็ถามป้าอุ่นไปว่าทำไมไม่เคยเห็นหมีหรือไง ผู้กำกับไม่เอาผู้กำกับบอกไม่ได้
เหรอ
ใช่ครับเพราะ
ไม่ผ่าน
ใช่
ไม่
ไม่รู้เพราะอะไร
อืมก็เขาคงมีเหตุผลของเขาว่าที่เขาไม่ให้อ่ะ
จริงๆแล้วพออีกฉากหนึ่งของวันอาทิตย์หน้าก็ไปถามออมอีก
อืม
ออมสุชาครับ
ว่า
ก็คือเขามองหน้าเขาก็แบบนั่งฉากหน้าเนี่ยจะมีฉากน่ารักด้วย
ไม่เคยเห็นหมีหรือไง
เขาก็มองหน้าแล้วก็ขำแล้วก็ถามว่าไม่เคยเห็นหมีหรือไงมองอะไร
<laughs> พี่อ้ำก็
ฮะ
จะถามอย่างนั้นในเรื่องพูดกับไม่ผ่านไม่ให้พูดไม่ให้ถาม
ใช่
อืม เกี่ยวอะไรกับในละครในซีดีที่จะแจกนี้ไหม
ฮะ ควรปล่อยพี่มิเลียไปนอนจอย My Society
จอยอะไรอะจอยไปนอนไป
เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนางหงุดหงิดนะ
ไม่รู้เรื่องจอยอะไปนอนดีกว่าไป
อย่าทะเลาะกันค่ะรักกันรักกันพัตตาพัทรนันท์เอสเลียค่ะต้องเราจะอยู่ทุกตอนนี้คือบ้าละครเรื่องนี้มากอยากให้โอกาสทุกวัน
เออ อืม ก็ อาทิตย์หนึ่งจบอะ ของทุกวัน
ใช่ครับอีกประมาณเดือนหนึ่งจบนะครับ อยากได้พ็อกเซนจังจะต้องทำยังไงนะเห็นพี่ถอดหมวกหมีแอบร้อนชิมิ อ๋อ รู้แล้ว ใน inbox นะครับถ้าใครมีหัวหมีเหมือนอย่างสุริเยนนะครับ ใส่
คล้ายๆได้ไหม
หัวหมี ได้คล้ายๆก็ได้ใส่หมวกหมี แล้วก็ส่งมาที่ inbox ถ่ายรูปตัวเองส่งที่ inbox
โอ้ยงั้นเราก็จะได้เห็น
ทุกคนก็จะได้เห็นหมี
ใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ ไม่ใช่พี่อ้ำ
ใส่หมวกหมีมาแล้วก็เปิดหน้าแล้วก็จะเห็นชื่อทุกคนครับ
อืม
โอเคไหม inbox มาถ่ายรูปตัวเองแล้ว inbox มาที่Facebook ของอดิชาตินะครับ5ท่านแรกเดี๋ยวเราจะเซ็น CD แล้วก็ส่งไปให้นะครับ
ห้าท่านแรก
ก็5 ท่านแรกใช่ครับ5ท่านแรกที่เป็นหมี
ที่ส่งมาเร็วก่อน
พอเป็นหมีคนเดียวมัน
กอดหมีได้ไหมสมมติเอาตุ๊กตาหมีมากอดนี้ถือว่าใช่ปะ
ก็ได้อารมณ์มารวยครับอารมณ์มารวยเห็นหมีกอดหมีหรือใส่หัวหมี5ท่านแรก5ท่านแรกเราก็จะได้รับ
อุ้ยนี่วิ่งไปเอาหมีมาเลยได้เลยนะเนี่ยใครมีหมีนี่รีบไปเอาหมีมาเลยตอนเนี้ยเนาะ
ซีดี ต้องส่งภาพมาครับทาง
อืม
inbox 5ท่านแรกเราจะได้รู้ชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งกลับไปให้ ตอนหน้าจะรู้ความจริงว่าใครคิดไม่ดีกับนายภูมาดึกจังให้ผลดีมากค่ะจะดูนมอีก
โอ้ยยังกับคิงคองอะพี่อ้ำ
กัญญาเลืองนาม ทำไมดูหื่นจังเลยครับคนนี้เอ๊ะได้ข่าวเป็น FC อธิชาติด้วยนะครับ FC เราหื่นมากขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชม
ไม่รู้เขาก็ต้องหื่นตามคนตาม
พาราดีพาดีเก๋าก็ดูนะเก๋าก็ดูนะนภัส
เก๋า พี่โอพี่พอด
พี่โอี ดูจากออสเตรเลียนะครับ
ฮัลโหล พี่โอดูจากอะไรอะคะ ย้อนหลังแหง่เลย
ออสเตรเลีย คิดว่าย้อนหลัง ซาลามาโนซาสัตต้องไปหาซื้อซะแล้ว
เสียงสองคุยกัน เขาอยากให้คุยเสียงสองกันอะ
ไหนพี่มีเสียงสองครับ
ไม่อยากให้จบเลย
ดูวนไปค่ะ ได้เสียงสองสิครับ
แล้วยังไงอ่ะ ถ้าพูดคนเดียวไม่พูดหรอกพูดคนเดียวไม่พูด
ก็ช่วยเสียงสอง ฮะ อะไร
ไม่มีคนพูดด้วย พูดเดียวพูดดิพูดดิคะคุณตือ
If living in abroad how can you send the CD ถ้าอยู่ต่างประเทศ จะส่ง CD ไปได้ยังไง ส่งได้ครับ ขอแค่ส่งหัวหมี พร้อมรูปถ่าย มาเดี๋ยวเราพยายามส่งไปให้
อืมต้องเป็นหัวหมีเท่านั้นเหรอ
ก็เป็นหมีครับ เป็นหมีหรืออะไรก็ได้น้องหมี
อะไรหมีหรืออะไรก็ได้โอ้
ก็หมีหรือกอดหมีก็ได้ไง หรือก็ใส่หัวหมีครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวส่งนะครับ ส่งเดี๋ยวจะส่งEMS ไป รอดูเจ้าเวหานะครับ คุณมายมาย่านะครับ ก็ เราก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ ตื่นเต้นอยากดูเหมือนกัน พี่นัทกับพี่แอนเมื่อไหร่จะเจอกันคะ ห่วงที่ทำงานอด กติกายากจังที่บ้านไม่มีอะไรเกี่ยวกับหมีเลย
อืม
มีหนาผมว่าตุ๊กตาหมีหรืออะไรก็ได้นะ
นมตาหมีได้ไหม
เอา ก็ได้ครับ
นี่ขนาดง่วงนะเนี่ย
ไม่มีหมีฮือฮือฮือเสียงเบาจัง
อืม
ไม่มีหมียากมากอ่ะ อ้าว
โอ
งั้นเราก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึง
้ยต้องมีถ้าไม่มีก็ไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะนี่ไงนี่ก็หมี
ผมว่าทุกคนมีต้องมีนะครับ ไปห้างก็ได้
หมาแล้วมี
ไปห้างที่เขาขายหมีอ่ะ เพราะเราใช้แค่รูปถ่ายใช่ไหมครับ เราแค่แบบไปถ่ายในห้างอ่ะ แอบกอดหมีเขาแล้วถ่ายปุ๊บ แล้วก็วางแล้วก็วิ่งหนี
โอ้ยต้องเร็วไงเพราะเดี๋ยวถ้าใครมีห้า
ก็นั่นแหละใครอยู่ห้างครับ เอาหมีเข้ามานะครับ หรือใส่หัวหมีก็ได้ ใส่ปุ๊บถ่ายรูป แล้วก็วางไว้แล้วเราก็วิ่งหนี เราไม่ได้ขโมยของ
อืม
โอเคไหม
อืม อันนี้
เราจะ Live กันอีก 5 นาทีนะครับ
โหห้าเลยเหรอ
5 นี่ไงจะ
เราจะเบื่อไหมอะ
5 นาทีละ นี่ไงครับ
เขาทั้งบ้านจะเบื่อไหม
แฟนหนูอินมากค่ะ พูดตลอดว่าทำไมพี่ไม่ยิ้ม ขอเสียงสองหน่อยค่ะ พี่อ้ำหมีชมพูได้ปะคะ หมีสีอะไรก็ได้นะครับ จะสีอะไรก็เป็นหมี มีแต่หมวกฉลามของหลาม ไม่มีหมวกหมี
อันน่าแม้กว่าจะได้ซีดีเนี่ยมันต้องแบบ ต้องจังหวะโชคดวงนะคะว่าต้องมี
เนาะคุณฮง
ด้วยแล้วก็ต้องแบบไวด้วย
วัจเจลิก้า ถามว่าปกติพี่นัดนอนกี่โมงคะ นอน <laughs> พี่สองคนหนักมาก พี่อ้ำสัญญาณมันค้างค่ะ จะส่งรูปตุ๊กตาหมียังไง เข้ามาที่ inbox นะครับ inbox อธิชาติชุมนานนท์นะครับ ก็ inbox ที่
อืม
Facebook นี้ได้เลย ยากอ่ะอดแน่ๆเลย ไม่ยากเราไปหาในห้าง ไม่ต้องซื้อหัวหมีนะครับ ไม่ต้องซื้อมา ไม่ต้องลงทุน
แต่จะทันห้าคนหรือเปล่าล่ะ
ทัน 5 คน ไม่มีใครมีหมีทุกคนหรอกครับ พี่อ้ำหมีจริงได้เปล่า ก่อนมีเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ inbox นะครับ ไม่เบื่อค่าขอเสียงสองหน่อย
อืม
หัวใจพี่นัท คุณซูเพชรสมโพ
นี่มันจะค้างแง่เลยแง่เลย
ต้องปิดหมดแล้ว
มันค้างไม่เอาเสียงดังๆนิดนึงนะคะ
พี่อ้ำครับ ซีคืออะไรกะ ครับซีคืออะไรครับพี่นัท
คับซีอ๋อที่พี่อ้ำถ่ายรูป
ครับ
เป็นคับซีก็แบบเป็น พูดแซวตัวเองไงคะว่านมใหญ่ใส่คับซี ก็ฮาฮาค่ะ
ครับ
พี่อ้ำนมใหญ่มาก
คุณแป้งร่ำดีสายสิมีแล้วแต่จะส่งไงคะส่งมาทาง inbox นะครับถ่ายรูปแล้วก็ inbox มาทางFacebook นะครับ ผมไม่รู้ส่งยังไงแต่ว่าก็เคยของอภิชาติชำนาญนนท์นะครับ คุณขีมิม
หืม
เขตผมมีตัวเล็กใช่เปล่าครับพวกกุญแจยังเนี่ย ชอบพี่ยังไม่แต่จำเลยรักในเรื่องนี้จริงๆก็ถือว่าเป็น จำเลยรัก up level นะครับ
up level
จำเลยรัก up level พี่เพนถาม where is my CD
เงอ
พี่เพนใส่หัวหมีแล้วเฮ้ยพี่เพนมีหมีเหรอ
ส่งส่วนตัวมาโอ้ยคุณภูด้วยมามีภู
ส่ง
เอาล่ะเอาไปเลยซีดี
มีท่านแรกนะครับ ได้ไปแล้ว1 CD นี่ขอเป็นนี่
นี่เอาละจุ้ยมาละกราฟหนึ่งซีดีแล้วก็คุณเมื่อสักครู่นี้
1 ซีดี เหลือ4แผ่นแล้วนะครับ4แผ่นเท่านั้น
สามสิเพราะว่าเมื่อกี้อีกท่านหนึ่งอ่ะที่ส่งมา inbox แต่พี่อ้ำต้องเข้าไปดู
อ๋อ3 แล้วนะครับ 3แล้วนะครับเหลือ3แผ่น ซีดีหมด นี่เราจะมีตุ๊กตาหมานะครับมานี่สิบอกกล้องสิลูก มานี่สิ
<laughs> ฮักกี้ค่ะฮักกี้เดี๋ยวได้เวลานอนได้แล้วนะแก
นี่ไง ลุกขึ้นมา นี่ครับคุณชายฮักนี่ ชายฮักใช่ไหมครับนี่ มองกล้องหน่อยลูก คุณโบยคุณชายฮัก แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ติดตามละครก็
ค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะก็จะสนุกอีกไปอีกแบบนึงเนาะก็เริ่มแบบว่าค่อยๆไขปมปริศนา
ก็อยากจะให้ดูนะครับเมื่อเรานึกถึงตอนแรกที่เข้ามาเป็นเจ้าพ่อดูโหดร้ายแต่ณวันนี้กลายเป็นหมีนะครับ จนจบเรื่องจะกลายเป็นตัวอะไรต่อ เราต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นหนอน
ขอบคุณ
นะครับ โอเคคุณแดนนะครับทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็
เออเจอ ค่ะ
ยินดีกับคนที่ได้ซีดีด้วยนะครับก็มี2ท่านแล้วพี่เพน กับเมื่อกี้มีอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดใน inbox นะครับ Good night นอนหลับฝันดีออกกำลังกายหรือไม่ก็โยคะ สนใจติดตามข่าวสารกันได้พรุ่งนี้เจอกันโอเคไหม <laughs> Good night
ก็ดูดีต้องตื่นเช้าออกกำลังกายเนี่ยมานอนดึกอีกแล้วอ่ะ
Good night Bye ครับ
สวัสดีค่ะ ถาม แล้วง่วง ไปให้กินเถอะ